สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราพามาเข้าเมือง Livetopia นะคะ ซึ่งเมืองของเราเนี่ยก็จะเป็นเมืองแสนสุขนะคะ วันนี้จะพาไปใช้ชีวิตกันนะคะ เดี๋ยวเราขอเช่าจักรยานก่อนนะ เดี๋ยววันนี้นะจะพาไปซื้อชุดนะคะ นี่นะคะเราก็มากับบอดี้การ์ดของเรานะคะ บอดี้การ์ดจอมเหยนั่นเอง <laughs> คือเดินตามอย่างเดียวเลยนะ ไม่ทำอะไรเลยนะคะ เราคิดว่าจะซื้อชุดยูนิคอร์นนะคะ เอาชุดอะไรดีคะ เอาชุดนี้ดีไหม ชุดนี้สวยเซ็กซี่มากๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวขอดูอีกนะ อันนี้ดีไหม อันนี้ดีหรือเปล่าทุกคนนี่ ก็ไม่ค่อยนะ อันนี้ดีไหม เออ ก็สวยดีนะ อันนี้ก็ธรรมดาไปหน่อย งั้นเอาอันนี้แล้วกันนะ งั้นเอาอันนี้แล้วกัน มันเรนโบว์ดีนะ จึ๊บ ขอบคุณค่ะ ข้างบนก็จะมีอีกนะ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วแหละ เนาะ เราถูกใจชุดยูนิคอร์น แล้วก็จะซื้อชุดยูนิคอร์นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู barber shop กันนะคะ barber shop ก็ไม่มีอะไรนะ แต่ว่าเราก็จะทำผมนะคะ เดี๋ยว อืม จะนั่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำผมนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนผมเป็นทรงใหม่ดูนะคะ เพราะว่าเราก็เบื่อทรงเก่าแล้วนะคะ เอาทรงไหนดีคะ เดี๋ยวเอาทรงนี้แล้วกันนะ นี่ อ้าว เก็บขึ้นมา เก็บ เก็บสิ นี่นะคะ ได้แล้ว อ้าว ช็อปจนเช้าเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาร้านไอติมกันดีกว่านะคะ เอารสอะไรดีคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอารสนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าเราชอบกินช็อกโกแลตนะ นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นร้าน arcade Game นะคะ วันนี้เราอะจะไม่เล่นเกม arcade นะคะ เพราะว่ามาวันนี้จุดประสงค์ของเรานะคะ ก็คือไปสร้างบ้านกันในเมือง Livetopia ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราขอเอารถออกมาก่อนนะ เพราะว่ารถของเราต้องเป็นรถเปิดประทุนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวเราขออนุญาตล็อกรถเอาไว้ก่อนนะคะ อุ้ย มีคนขี่สกูตเตอร์ด้วยอย่างเจ๋งเลยนะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราทำเป็นคลิปเล่นเกมนะคะ แล้วก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกจริงๆ ว้าว เอาบ้านตรงไหนดีคะ เดี๋ยวเอาเป็นบ้านตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาเป็นบ้านหมายเลขสิบห้านะคะ มันก็จะมีบ้านหลังใหม่นะคะ เป็นบ้านหลังนี้นั่นเองนะคะ เรายังไม่ได้พามาดูนะคะ จริงๆก็มีบ้านหลังที่ใหม่กว่านี้แล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ดูบ้านหลังนี้ค่ะ จะพามาค้นความลับกันนะคะ นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบห้องนอนอีกห้องนึงนะ พามาแนะนำบ้านก่อน เฮ้ย สวยมาก สวยมากเลยค่ะ ก็จะมีอาหารให้ทำเหมือนเดิม ใน Livetopia ไม่ต่างอะไรกันนะคะ มันก็ทำอาหารได้นั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเราขอเป็นเพื่อนเท่านั้นดีกว่านะ ที่จะเข้าบ้านได้ นี่ค่ะ ความลับนะคะก็คือตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่บอดี้การ์ดช่วยนำสัตว์เลี้ยงออกมานะคะ เราจะต้องนำรอยเท้าของสัตว์เลี้ยง อันดับแรกก็คือแกะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยเท้าแกะนะ เห็นไหมที่มันเรืองแสงเรืองแสงอะค่ะ แล้วก็ที่ต่อ แล้วก็ที่ต่อไปนะคะ อันต่อไปน่าจะต้องใช้เป็น นี่ค่ะ เจ้าหนูตัวน้อยนะคะ อันนี้ แล้วก็ไหนๆนำออกมาให้หมด ส่วนน้องหมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ส่วนเจ้าช้างก็อีกตัวหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะปั่นวงล้อได้ แล้วเราก็ปั่นจนขีดส้มๆนี้ มันเต็มนะคะ มันเต็มให้มันเต็มหลอดนะ นี่นะคะ แล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆเลย อย่าให้ขาดช่วงนะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ วิ่งไปเลยค่ะ วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยนะคะ จะเต็มหลอดแล้ว ทุกคนรออีกนิดนึงนะ นี่นะคะ ถึงแล้วค่ะ และนี่นะคะ ห้องลับของเราก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ มันก็จะอยู่ใกล้ๆเตียงแบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็เข้ามาในอีกมิติหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นที่เล่นของพวกสัตว์เลี้ยงตัวน้อยนั่นเองค่ะ หรือ หรือสำหรับใครที่มี มีลูกตัวน้อยใน Livetopia ก็สามารถมาเล่นกันได้ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ มันจะมีที่วาร์ปอีกที่ก็คือกลับมาที่เดิมมาแหละค่ะ ก็นั่นแหละนะคะ เป็นห้อง เป็นห้องลับในมิตินี้นั่นเอง ก็มันจะแบบ เป็นห้องลับ ห้องลับที่แบบลับมากๆค่ะ ก็นั่นแหละนะคะ เป็นบ้านที่แบบความลับใน Livetopia นะคะ มันก็เริ่มแบบว่าออกความลับมาแล้วแหละ ตอนแรกเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยมีความลับอะไรนะ เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันใหม่ดีกว่าดีไหม อืม โอ้ กล้องวงจรปิดภายในบ้าน ยอดเลย แล้วก็แบบไม่เคยเปิดดูนะคะ ก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะ มีนี้ด้วย รักษาระบบความปลอดภัย โอ้ ทำอย่างนี้ก็ได้เหรอ สุดยอดอะทุกคน คือบอกเลยนะว่าสุดยอด นี่ก็แผนที่มันก็จะแบบดูใหญ่ขึ้นนะ ว่าไหม เสียงอะไรเนี่ย เสียงช้าง <laughs> เสียงช้างเหรอ น่ารักอ่ะ อ่ะ ให้มันกิน กินอาหารก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่ เรายังแบบ ตอนนี้เราจะไปที่อื่นกันก่อนนะคะ โอ้ รถชนบ้านคนอื่น ขอโทษ ว้าว เราชอบขับรถแบบว่าไม่ได้เรื่องตลอดเลยนะคะ ก็อย่าไปสนใจเทคนิคการขับรถของเราเลย มันไม่ได้เรื่องจริง โอ้ ขอโทษ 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 ขับ ว้า อ้าว โอ้โห ขับไม่เคยดีเลยอ่ะ ก็จะพาเป็นการพามา อ้าว ทะลุสายไฟเลยเหรอ ทะลุเสาไฟด้วย นี่ทุกคน ที่นี่มันจะมีอัปเดตใหม่นะคะ เป็นเพชรแลนด์นะคะ นี่ อุ้ย มีเพื่อนด้วย โอ้ย ไปไหนแล้ว สัตว์เลี้ยงสนุกกับการเล่นนี่นะคะ เราจะให้สัตว์เลี้ยงอ่ะ ถ้าเกิดใครมีสัตว์เลี้ยงนะคะ พามาเล่นที่นี่ได้นะคะ มันก็จะเล่นตามภาษามาเลยนี่ดู มันก็จะทำอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเราจะพามาแนะนำกันนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นเต็นท์ของแบบพวกสัตว์อะนะ มันก็จะแบบวางวางเรียงเรียงเรียงอยู่ แล้วก็มีสะพานด้วย นี่ เหมือนของเล่นเด็กเนาะ มีเพลงด้วย เพลงสุขสันต์มากเลยอะ นี่ แล้วก็อันนี้ คนยังชอบเลยอะ โห ขนาดคนยังชอบเลย เอาสัตว์เลี้ยงมาสิ นี่ ยูนิคอร์นตัวน้อยของเรา เดี๋ยวไหนดูซิมันจะไปไหน มันจะไปไหนเอ่ย จะไปไหน ลูก ลูก เรียกก็ได้นะ เรียกให้มันตามมามา ก็ปล่อยมันซะ ก็จะเล่นกับมันก็ได้ ทำอะไรก็ได้ นี่ <laughs> รักสัตว์เลี้ยงเหลือเกินนะคะ ก็นั่นแหละ ก็จะเป็นเพชรแลนด์นะ มันจะอยู่ใกล้โรงพยาบาลอะ เข้าไปโรงพยาบาลกันไหม มี emergency เราไม่ได้ป่วย จะมาโรงพยาบาลทำไม โอ๊ย ป่าเถื่อน ที่ ที่รู้คือมันจะมีอัปเดตแบบอัปเดตเยอะมากๆเลยอะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูโรงพยาบาลสัตว์กันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยมาเหมือนกันนะ นี่นะ เราก็จะสามารถเป็นสัตวแพทย์ได้เหมือนกันนะคะ ก็ มันจะมีแบบให้รักษาสัตว์เลี้ยงใช่ไหมใช่ไหม มีกรอบรูปสัตว์อยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ โอ้ย น่ากลัวมาก <laughs> คือมันก็จะแบบน่ากลัวนะคะ ก็จะเป็นที่สำหรับรักษาสัตว์นั่นเองค่ะ สำหรับสัตว์ตัวไหนที่กระดูกหัก ก็เราสามารถหยิบสัตว์เลี้ยงมาวางได้นะคะ ลองเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะอุ้มมันนะ ขี่ก็ได้ <laughs> เพิ่งรู้นะคะเนี่ย เพิ่งรู้นะว่าขี่ได้ด้วยอะ แต่ว่าเราไปดีกว่านะ รู้สึกว่าเราจะเป็นคนกลัวหมออะค่ะ เป็นคนกลัวหมอจริงๆ ขี่ม้าไป ทุกคนคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโบสถ์สำหรับแบบเวลาแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีเสียงเพลงตือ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  ตือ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 นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เอาไว้แต่งงานนะ โบสถ์ที่แบบชอบแต่งงานกันนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเป็นเจ้าสาวดูไหมคะ เจ้าสาว เจ้าสาวแบบเนี้ย เออ ตือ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  <laughs> ไม่มีเจ้าบ่าว <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ ไม่มีเจ้าบ่าวนะคะ มันไม่มีเจ้าบ่าวอะนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ มันก็จะว่างๆโล่งๆอย่างเงี้ยค่ะ มีศูนย์กีฬาโทเปียด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขี่ม้าขาวดีกว่า อ้าว ทำไมเอียง เอียง นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์กีฬาโทเปียนะคะ เอาไว้ออกกำลังกายค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาแนะนำศูนย์กีฬาโทเปียกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับว่ายน้ำใช่ไหม ใช่จริงๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเป็นนักว่ายน้ำมืออาชีพดูนะคะ มืออาชีพเลยนะ มืออาชีพ เฮ้ย ก็แบบ รู้สึกว่า มันก็จะสามารถว่ายน้ำได้นะคะ ดุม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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าถ้าชวนเพื่อนมาเล่นนะนะคะ มันก็จะแบบรู้สึกถึงความสนุกอะนะคะ นี่นี่นะคะ ก็จะมีเสียงของพวกคนเชียร์ค่ะ มาส่งเสียงเชียร์กับเรานั่นเองนะคะ เราก็จะแบบรู้สึกดีจกดีใจนะคะ ที่แบบ เล่นให้พวกนั้นดูนะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปเป็นโจรปล้นกันนั่นเองนะคะ จุดประสงค์ของวันนี้นะคะ อย่าเพิ่งปิดคลิปกันนะ คลิปเรายังจะมีอะไรอยู่ เออดีจังเลยเนาะ เป็นนักว่ายน้ำก็ได้นะ เดี๋ยวเราขอวาร์ปกลับไปบ้านก่อน เดี๋ยวเรานะคะจะแบบ นั่งวีลแชร์แล้วกันขี้เกียจอะค่ะ ก็คนมันขี้เกียจอะนะคะ มันก็จะแบบต้องนั่งวีลแชร์ เดี๋ยวเราจะกลับไปล็อบบี้เกมนะคะ แต่ว่า นี่ค่ะ เดี๋ยว สนามบินเซาปะคะ ไปทางแยกกลางเมืองแล้วกันนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่า เราไม่เคยมานั่งอะนะคะ ก็เคยนั่งแค่ไม่กี่รอบอะค่ะ แต่ว่าชอบออกมาไม่ทันนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเมื่อไหร่รถไฟจะมานะคะ เราก็จะต้องเหยียบไม่ล้ำเส้นนะคะ ไม่งั้นรถไฟก็จะทับค่ะ ดูเหมือนว่าเราจะลอง เดี๋ยวเราจะลองไปดูรถไฟกันนะคะว่าเฮ้อรถไฟไปไหนอะนะคะ ถ้าเกิดรถไฟมันไม่มาสักทีอะนะคะ ก็ขี้เกียจรอนะคะ <laughs> ก็ขำๆนะ เฮ้ย มีคนเหรอ มีคนด้วยค่ะทุกคน เออ มี เดี๋ยวมารถพยาบาลแล้วกันนะ นี่นะคะ แล้วก็จะแบบนั่งรถพยาบาลนะ อุ้ย รถพัง รถพัง รถพังอ่ะ โอ้ย รถไฟมา ทุกคนรถไฟมาแล้วค่ะ อ้าว แต่คิดอีกทีเราไม่เป็นโจรดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นคนไม่ดีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปสำรวจดีไหมคะ ไม่รู้นะคะ ก็นั่งๆไปก่อนเถอะค่ะ ไม่บอกดีกว่านะว่าจะไปที่ไหนก็ไปสุ่มๆเอาแล้วกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราสุ่มๆเอาแล้วกันนะ อือ เหมือนคนบังคับเลยอะค่ะ มาสถานีสวนสาธารณะหรอคะ ยังไม่ไปนะคะ ไปต่ออีกสัก อีกสักสายหนึ่งดีกว่านะคะ เพราะว่าเรา เราก็จะแบบนั่งไปไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ อย่าเพิ่งเบื่อ โอ้โห น่ารัก <laughs> น่ารักมากเลยอะ เราก็จะไปแบบสุ่มๆดีกว่านะคะ เพราะว่าสุ่มๆเอาดีกว่านะ ไม่ไหวแล้วอะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไป ขอโทษด้วยนะ มันอาจจะแบบนานเกินไป รถตัดหญ้ามาเลย ไม่ไหวละ เบื่อ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขดล้วงความลับกันค่ะ เดี๋ยวล้วง เดี๋ยวล้วงความลับ เดี๋ยวพาไปต้นถั่ว อันนี้จบเลยนะคะ ถ้าเกิดไปต้นถั่วเนี่ย แล้วคลิปเราจะจบทันทีเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากรบกวนเวลาอันมีค่าของท่านผู้ชมนะคะ นี่นะคะเราก็จะมาเจอกับเพื่อน ใครก็ไม่รู้นะคะ แต่เราก็ขอเรียกว่าเพื่อนนะ เพราะว่าเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทางอะนะคะ ทุกคนก็คือเพื่อนหมดนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคนร่วมทางกับเรานะคะ มันก็จะเป็นบ้านยักษ์อะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามเขาไปเลยนะคะ เดี๋ยวขอปีนขึ้นไปก่อนนะคะ เราจะนำทางให้สาวน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาวน้อย สาวน้อยคะ สาวน้อย มาดิ เออ ก็นั่นแหละนะคะ เราก็ไม่อยาก เราก็ไม่อยากจะให้สาวน้อยไปคนเดียวนะคะ เราก็จะถือคบไฟไปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสาวน้อยเขาจะกลัวนะคะ เราก็เป็นหนึ่งในสาวน้อยเหมือนกันนะ แต่ว่าเราไม่กลัวนะคะ อันนี้นะคะ เราเอาจะเอาระเบิดมาวางนะคะ แล้วเดี๋ยว นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกับเพื่อนคนนี้นะคะ เพื่อนร่วมทาง เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปตรงนี้กันก่อน อึ๊บ โอ๊ย <laughs> มาเร็ว มาเร็วค่ะเพื่อนรัก มาเร็ว ใครก็ไม่รู้ มานี่ คอมเฮีย อ้าว เขาไม่มาก็ไม่มาแล้วนะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นบ้านยักษ์ค่ะ เงียบๆนะ เดี๋ยวยักษ์มารู้ เดี๋ยวยักษ์รู้ค่ะ ยักษ์รู้เรื่องยักษ์ ยักษ์ตื่นหรือเปล่าคะเพื่อนๆ ช่วยกันดูด้วยนะคะ ถ้าเกิดยักษ์ตื่นนี่นะ แย่เลย ถ้าเกิดยักษ์ตื่นนะคะ ทุกคนระวังยักษ์ตื่นด้วยนะ ระวังยักษ์ตื่นกันนะคะ เอาละค่ะ ยักษ์ตื่น ยักษ์จะตื่นแล้ว เฮ้ย ยักษ์จะตื่นไหมคะทุกคน ก็นั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูยักษ์นะคะ พามาดูยักษ์กันก่อน บ้านหลังนี้มันก็ดูเปลี่ยวๆ น่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะคะ แต่ว่ายักษ์มันจะตื่นตอนเช้านะคะ เพราะฉะนั้นเราห้ามไปรบกวนการนอนของยักษ์นะคะ แต่เราก็จะไปรบกวนนะคะ <laughs> ทุกคนห้ามไปรบกวนนะ แต่ว่าเราก็จะรบกวนอะนะคะ นี่นะคะมาแล้วจ้า เฮ้ย เสียงอะไรอะ เข้ามาหัวยักษ์ด้วย <laughs> เข้ามาหัวยักษ์ได้ด้วยทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ดูนี่ก่อน ดูนี่ก่อน อย่าเพิ่งไปกันนะ อุ้ย อ้าว no อีกแล้วเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้จะพอแค่นี้ก่อนนะคะ บายบายค่ะ จุ๊บ